ม่อนแจ่ม สถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติอันแสนงดงาม และมีจุดชมวิวทิวทัศน์เทือกเขาสูงสลับซับซ้อนสุดสายตาราวกับภาพฝัน แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าภายใต้ความงดงามนั้นมีความขัดแย้งในพื้นที่ที่ยังรอการแก้ไขอยู่ กรณีเกิดข้อพิพาทระหว่างประชาชน ผู้ประกอบธุรกิจที่พัก โรงแรม กับหน่วยงานของรัฐ ที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบในพื้นที่ม่อนแจ่ม ในประเด็นสิทธิครอบครองที่ทำกินในที่ดิน การใช้ที่ดินผิดวัตถุประสงค์ และการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ จากการศึกษาของสำนักวิจัยและบริการวิชาการ ด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริต สำนักงาน ป.ป.ช. เรื่องความเสี่ยงต่อการทุจริตในปัญหาการบุกรุกทรัพยากรป่าไม้ กรณีป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่ริม พื้นที่ม่อนแจ่ม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ พบว่ามีความเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดการทุจริต ดังนี้ 1. ความเสี่ยงต่อการทุจริตเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงรายชื่อในเอกสารผู้ใช้ประโยชน์ หรือที่ชาวบ้านในพื้นที่เรียกกันว่า ใบหาง โดยหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่เก็บเอกสาร อาจทำการแก้ไขรายชื่อผู้ใช้ประโยชน์ ให้เป็นชื่อผู้อื่นที่ไม่ได้อาศัย หรือทำกินในพื้นที่ม่อนแจ่ม จึงอาจมีการเอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลภายนอกพื้นที่ได้ 2. ความเสี่ยงต่อการทุจริตด้านการใช้งบประมาณ เพื่อสำรวจพื้นที่การครอบครอง และใช้ประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่ เพื่อจัดทำแผนที่ในปีงบประมาณพ.ศ. 2551 แต่ในข้อเท็จจริง ได้รับข้อมูลเชิงลึกจากประชาชนในพื้นที่ว่ามิได้มีการดำเนินการแต่อย่างใด และความเสี่ยงนี้อาจมีในภูมิภาคอื่นด้วย 3. ความเสี่ยงที่เกิดจากเจ้าหน้าที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบละเลย ปล่อยให้มีการปลูกสร้างที่พัก รีสอร์ท บุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ สำนักวิจัยและบริการวิชาการ สำนักงาน ป.ป.ช. จึงมีข้อเสนอแนะและแนวทางการแก้ไข ดังนี้ 1. สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 1 ต้องมีการดำเนินการและบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง ไม่เลือกปฏิบัติ และต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย เมื่อพบเห็นหรือได้รับแจ้งเบาะแสว่าเจ้าหน้าที่ในสังกัดทุจริต ต้องดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง และดำเนินการตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา 2. หน่วยงานที่มีหน้าที่เก็บหลักฐานเอกสารผู้ใช้ประโยชน์ ต้องมีการตรวจสอบเอกสารต้นขั้วที่ทางราชการเก็บรักษาไว้กับเอกสารที่ชาวบ้านได้รับ ว่ารายชื่อผู้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่เป็นบุคคลเดียวกันหรือไม่ หรือมีการแก้ไข ลบเพื่อเปลี่ยนชื่อไปแล้ว โดยให้ชาวบ้านในพื้นที่ม่อนแจ่มเข้าไปร่วมดำเนินการตรวจสอบเอกสารดังกล่าวด้วย เพื่อความโปร่งใส 3. กรมป่าไม้ควรมีการติดตามและตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณที่ใช้ในการสำรวจสภาพพื้นที่ เพื่อจัดทำข้อมูลที่ดิน และแผนที่ขอบเขตที่ดินในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติอย่างเคร่งครัด โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณและการทุจริตควรเข้ามามีส่วนร่วมในการตรวจสอบด้วย 4. หน่วยงานของรัฐกับชาวบ้านพื้นที่ม่อนแจ่มต้องมีการเจรจาหาแนวทางในการพิสูจน์สิทธิในที่ดิน และการจัดทำแผนแม่บทการจัดการที่ดินเพื่อการท่องเที่ยว พร้อมสร้างกลไกการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน โดยมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานรัฐ ให้ประชาชนได้รับรู้ รับทราบอย่างทั่วถึง 5. หน่วยงานของรัฐต้องเร่งรัดดำเนินการปรับปรุงแผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการ มาตราส่วน 1:4,000 ให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพื่อให้ประเทศไทยมีแนวเขตที่ดินของรัฐที่ถูกต้องต่อไป สายด่วนสำนักงาน ป.ป.ช. 1205